โอไฮโอสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมิ้นค่ะ วันนี้มิ้นมาเล่น Minecraft ในเซิร์ฟของซานต้านะคะ วันนี้มิ้นมากับน้องโบ๊ทน้องโบ๊ท
นี่ครับบอสครับบอสครับ
โบ๊ทนะ แล้วก็มากับมอสด้วย มอส มอสนี่เอาเฮียเอาไปแล้ว <laughs> โอเค มอสนี่เป็นเป็น mod ของเซิร์ฟนี้นะคะ ก็เป็นคนรู้จักกับแอดมินนะ แอดมินฟิลนะ แล้วก็วันนี้เราจะมาดูก่อนว่าเซิร์ฟนี้มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แต่ว่าเซิร์ฟนี้จะเป็นแนว Survivor ใช่ไหม Survivor เล่นสร้างบ้านหาของทำ quest แลกของอะไรอย่างเงี้ย โอเค งั้นเราไปดูแต่ละจุดกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มา โอเค มา เอาไงบ้าง แป๊บหนึ่ง ขอเปิดใหม่แป๊บ
อ้าว
โอเค มาละ มา
พี่อย่าลืมบอกว่ามันเป็นเซิร์ฟฟรี
อะไรเนี่ยยังไม่ตัดหน้าทำไมกันเนี่ย เฮ้ย แต่ละคน โอเคมา อ่า มาจุดแรกนะคะ ถ้าเกิดเรา login register เราสมัครเข้ามาแล้ว ตรงนี้ โอเค เราก็จะมีของแจกกันตรงนี้ นี่ค่ะ กระโดดไปเอาเลย คือเป็น วี ไอพี
โดดโดด
เนาะ
โดดไปสิโดดไปสิโชว์ทิ้งโดดไปเลย
ไม่เอา ตกสิ รออะไร
โดดไปเลย
โอเค นี่จะโดดไปรับรับของอะตามที่น้องโบ๊ทโดดไปตรงนู้น อุ้ย อยู่ก็ warp อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ผลเพชรผลเพชรผลเพชร
อะไรเนี่ย โอเค มาตรงโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนแจกของนะคะ แจกของ item ฟรี แล้วก็เนี่ยจะมีแจกของมากมาย คือไม่ต้องไปขุดเหล็กหาของนะ มาตรงนี้ได้เลย
เขาอยากได้ชุดเพชรอ่ะเขาอยากได้ชุดเพชรอ่ะ
ถ้าจะได้ชุดเพชร ชุดของโหด ดาบโหดอะไรเงี้ย เติมเข้าเลยลูก เติมเข้าดีกว่าจะแอะ
ถ้าคนไม่อยากเติมอ่ะ
ไม่อยากเติมก็เสกเอาสิ แกเป็นมอสอ่ะ
ว่ากันต่อว่ากันต่อ
อ่า นี่ก็คือน้องฟิลนะคะ ผู้ดูแลเซิร์ฟของเราคือ อา คือ เอ เอฟ เค อยู่ คือน้องเป็นอะไรวะเนี่ยคอหักหมดหน้างอคอหักหมดเลย
อีบอกพระ
ก็คือหน้าตาอย่างเงี้ย เออ แกก็คือคือนัดกันไว้แล้วว่าเราจะมาอัดคลิปกันเลย เดี๋ยวน้องก็สงสัยไปเล่นสงกรานต์ on ตัวค้างไว้ โอเค ไอไอมอดออกดิ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น
โอ้โหกูช็อกแตก
<laughs> อันนี้เป็น shop ก็มาคลิกดูได้ นี่ก็เป็น Facebook ของเซิร์ฟนี้นะ แล้วก็นี้ก็จะเป็น ไอ ดี เนาะ ไอ พี สี่ ไอ ซี ไอ พี ของเซิร์ฟนี้ เอ็ม ซี Santa Craft dot net อืม แล้วตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยน skin ได้เนาะ เข้ามาเราไม่มี skin อย่างเงี้ย เราเอาชื่อมา ไม่มี skin หรืออยากเปลี่ยน skin เรามาก็ทับ skin ได้ skin name โอเค โซนต่อไป ตรงนี้คือคำสั่ง add คนเข้าโทร ก็มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ ตรงนี้
นิดเดียวเองสี่อันเอง
เออสี่ โอเค ตรงนี้เป็นโซน enchant ของ ก็มีกดรับเลเวลดูเลเวลเรากดรับไป
เป็นโซนที่พี่มินชอบมากนะฮะ
เออใช่ มาตีตีบวกหลายครั้งมาก
ขอของมาเตอร์เยอะอะเจอของกับมาเตอร์อะ
แล้วก็ แม่ง
ก็ถูกเวลา
ชักกำบอก
อ่าต่อต่อ
ชักกำบอกยังไงน้องหนึ่ง
ว่าไงครับ
ทักทายนะทักทายหน่อย
ว่าไงครับ
มาเสียงอ่อยเออช่างมัน แล้วก็กดรับเลเวลตรงนี้เนาะเราก็จะได้
โอ้โห
lapis มาสิบห้าอัน ถ้าเกิดใครไม่พอ
เอาไป
lapis ก็ไปขุดหาได้เนาะว่าของมันมีเยอะ อ่า ไปดูต่อไปกันเลย ตรงนี้ก็เป็น warp zone ไปสร้างบ้านตีมอนหาแร่ทำฟาร์ม เดี๋ยวเราค่อยเข้าก่อน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือใครมี point มาแลกของ
แนะนำครับมอนโหด
อยากกดก็มาแลกของตรงนี้เนาะ ขึ้นไปข้างบนไป
พอยแบงค์ที่ไทยแลนด์พอยแบงค์
พอยพอยแบงค์เนี่ยมันทีบีมันเกมละ เฮ้ย เกมอีกเกมละ อ่า มีขายปืนงับ นี่เด็ก ฟักทองหรืออะไรเนี่ย
ขายปืนครับแต่ปืนไม่มีให้แลกฮะ
และอันนี้อะไรเนี่ยมายืนบังกันหมดฉันจะได้ให้ดูไหมเนี่ย เออ
ไม่มีอะไรให้แลกอะไม่มีอะไรแลก
อ่าไม่มีอะไร อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนาะ อ่า ก็เนี่ย เนี่ย เอาตามนี้แหละ อืม ถ้ามีอะไรก็มาดูรายละเอียดได้เนาะ เดินเข้ามาดูเลย เราสงสัยอะไรก็เดินมาดูกดแต่ละตัวเลย แล้วก็
มอนโหดมาก
อีกอันหนึ่งก็คือ ประโยชน์คำสั่งยศต่างๆ ใช่ไหม ถ้าเราซื้อยศนะ เราก็นี่ก็มีแบบนี้เลย นี่ยศอะไรยศ ไม่รู้เลยอะ
โดยโดยโดยที่เขาจะให้ฟรีเจ็ดวันนะยศ
ไม่เคยมี
วี ไอ พี
อ่า เนี่ย ก็จะมีตามนี้แหละ วี ไอ พี เราซื้อ มอส มอส รถก๊อตนี่ซื้อเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อแปดร้อยมั้งหาวอน
ถาวรแปดร้อยอ่ะ แล้วก็ นี่ล่ะ master ล่ะ
มาเตอร์ไม่รู้
เนื้อมอสอ่ะ
แล้วเป็นมดอะไรไงวะดิ
อยากอยากอยากรู้ไปดูในเว็บเอา
อยากดูไปดูในเว็บเอา โอเค เนาะ ก็มี วี ไอ พี อ่า โอเค มาตรงนี้ตุนต่อเลย
แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแปดร้อยมั้งนะ
อ่า แต่อันนี้คือมีการแต่งงานกันด้วย ผู้ชายจะแต่งงานกับผู้ชาย ผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงอะไรก็ได้ กระเทยแต่งงานกับกระเทย โอเคก็ไป เกย์แต่งงานกับเกย์ก็เอาเข้าไป
แต่ใครก็ได้ง่าย
แต่งกันเลย หาผู้ชายแต่งก็ได้ ผู้หญิงเข้ามาหาผู้ชายแต่งก็ได้
อื้อหือ
ๆใครก็ได้แล้วแต่ที่สบายใจ
เออ รำคาญแม่งก็บอกเลิกไปเลย อ่า
ทีมคำสั่งนี้ไงสั่งล่าสุดอะก็ออกเลย
คำสั่งก็มีตามนี้เนาะ มาดูได้ ดูง่ายๆ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรอะ
ครับโดเนทโด เนทได้ที่ไหนครับ
Top donate อ๋อ มีการ donate ได้เนาะ
ผมที่สองครับ
สาม
ผมที่สองอะ
สอง ถุยละ ออกไป
<laughs>
เดี๋ยวเนียน อ่า อันนี้ mini shop
ออกไปแล้วเหรอ
mini shop นี้ทำอะไรได้บ้าง
ผมที่สาม
เอาจะมาบังนี้ทำไมเนี่ย
ห้องทีพี
ใครใช้ไม่เป็นสามารถคลิกที่ป้าย มีวิธีการนั้นด้วยเนาะ วิธีบอกด้วย
มินิช็อปไม่มีอะไรขายเลยฮะ
อ๋อ ป้ายตรงนี้ใช่ไหม
ที่หนึ่งครับ โดเนทสูงสุดครับพี่
มอนนี่อึดมากนะฮะ
ฮะ
บอกไว้ก่อนเลย
โดเนทสูงสุดอ่ะ
การที่จะตีมอนไม่ใช่เรื่องง่าย
นี่มาดู มาดูนี่ฮะมาดูลูกของลูกของเจ้าของคลิปนะฮะ
ลูกแม่ อันนี้แอดมินทำให้ ออกไปอย่าทำลายลูกฉัน โอเคไปดูฝั่งนู้นกัน ฝั่งนี้จะเป็นเอาของมาแลก quest ใช่ไหม ที่ว่าเวลาทำ
ใช่
quest อ่ะ โอเคเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
แอดเพิ่มเพิ่ม quest ใหม่ทุกๆวัน
อืมอืม
นะครับเพิ่ม
มาดูมาดูจาก
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม quest ขวานอีกอะ
อันนี้เครื่องมือเนาะ เอาข้าวสาลีมาแลกเป็นข้าวเหนียว
ทำทำทำยากด้วยทำยากกว่าปืนอีก
เออทำยากจริงว่ะ แต่ว่า เนี่ย มีตามนี้แหละ
ยูซี่มีเอ็มหนึ่งกับแปดเจ็ดลูกซอง
อืมที่ว่า
มีดิคันแล้วก็ปืนสตัน
คือมันมี quest quest เยอะใช่ป่ะ เนี่ย เออ เยอะเยอะ
เยอะตอนนี้ยังไม่ได้ add เดี๋ยวมันมีเยอะ
ก็ถ้าเกิดใครขยันทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคอยู่นะ ถ้ามาอย่างเงี้ยเออ
ทำฟาร์มได้ quest ได้เดียว
มีต้นไม้ ต้นไม้นี่ง่ายนะ เป็นอะไรอะไม้จิ้มฟัน
ง่าย
what
ที่ผมก็มีไม้จิ้มฟันนี่ไม้จิ้มฟัน
เป็นไม้ตบเกลียน
จิ้มฟันผมนี่
แลกต้น
เอาทิ้งของไว้สปาไม่ได้แล้วล่ะ
เดี๋ยว ไม้ตบเกลียน เป็นอะไรที่หามากเพิ่งเคย
ชื่อแต่ละอัน
ไม่ค่ะผมผมมี
เห็น โอเคมาเป็นนี่เป็นเหล็กเนาะ มาแลกเป็นบล็อกเหล็ก
จุดเหล็กที่กากๆนะฮะ
มาเป็นชุด ที่เหล็กกากๆก็มาดูเองว่าใครไม่มี
กากๆบอกเลยกากนะฮะ
อันนี้ quest เนื้อหมู มาแลกเป็นเนื้อเน่า
ดาบหมูดาบดาบหมู
อืม
แล้วก็ต้มยำหัวหมู
ต้มยำหมู
นี่ไงต้มยำหัวหมู
อร่อยเลย
มาโลกบอสแล้วน่ะ
อึด อึดนะผมว่าน่าจะ
ฮะ
อึด
อึดน่าดู
เข้าไปเลย
เออโอเคเดี๋ยวพี่ไป
อึดอยู่โปรเทคสิบสามอ่ะแต่ไม่มีเอฟเฟกต์ขึ้น
อันนี้คืออะไร
นี่เฟสโฟนะฮะ
อ๋อ นี่ quest โพ
แล้วแล้ว
protect
แล้วมีฟาร์มหมูไหมฮะ
ตีแล้วของตกไหมแก
อ่า
ปลาหมูมีครับด้านผมมีฮะ
ไม่ตกไม่ตก อ๋อ
อันนี้คือต้องไปตีบอสเอา
ไอ อืม
บอสอึดมากนะฮะบอกก่อนเลย
อันนี้ของของบอสบอสเลือดเลือดห้าร้อยรู้สึก
บอสไม่อึด
ห้าพัน
เลยห้าพัน
ได้ยินนี่ห้าพันเนาะ
ฮะห้า ห้าพันนะ
แต่เร็ว
ไปดูไหมฮะ ไปดูไหมฮะ
อะไรอยู่กู
นี่ของบอสจะโหดมากแต่ละอันอะ
การที่จะ
แต่ก่อนแต่ก่อนกากมากตอนนี้โหดมากนะฮะ
การที่จะตีบอสก็คือ
นี่คืออะไร เอานี่นี่คือปืน มีปืนด้วย มีปืนอะไร
ปืนปืนกับขวาทำยากนะครับบอกไปก่อน
อ่าทำยากมาก
หลังๆนี่ทำยาก
ไอ้หลังๆ
เออ เหล็กบีขนาดนี้ยังทำไม่ได้ตรง
เนี่ย อันนี้ก็มีแล้วเนี่ย โอเคป่ะ เราไปดูใน โซนของพวก สร้างบ้านกับอันนั้นหน่อย
และ shop อะฮะ
ฆ่าบอสฆ่าบอสกัน
shop เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา shop เลี้ยวขวา มันมี shop
ไม่สอบอีกเหรอ
เออ
ไหนบอกให้ไปดูในเว็บ
ใจเย็น
shop แบบ shop ของไงเกม
เอ้ยอย่าเสียงดัง
ที่ไว้ซื้อของไว้ขายของอ่ะ
เดี๋ยวแบนสักหนึ่งวินะ มาเลือกซื้อของ
อันนี้ซื้อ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 สี
ซื้อสี
ซื้อ
ซื้อสีคืออะไรอ่ะ ซื้อสีอะไรอ่ะ
ก็ซื้อปุ๊บก็ได้ซื้อสีอันนี้ก็พี
อ๋อ
พี
ชื่อสี
อันนี้อันนี้ วี พี พี ซื้อเจ็ดวันห้าแสนนะฮะ
โอ้โห
โอ้ my god
แอดเป็นหนึ่งก็คิดราคา
ทำกันตาเหลือกเลยเนี่ย
นี่
หา
มันมันทองหา
โอ้บอสสกิลโหดว่ะ
ผมหาได้นะผมหาได้
โหดมากบอสสเกล
เราต้องไปช่วยกัน
มดหาได้นะมดหาได้
นี่คืออะไรอ่ะตรงนี้คืออะไรมาดูกันอ๋อนี่ชื่อสีใช่ไหมชื่อสีเออ
ตรงนี้แหละครับชื่อสีนะฮะ
ชื่อสีอ๋อ
ที่เป็นไม่มีชื่อสีนะ
คือเราฆ่าเราฆ่าพวกผีอย่างเงี้ยเราก็เก็บตังค์มาเพื่อซื้ออย่างงี้ใช่ปะ
ใช่
อ่า ชื่อสีเนาะ ไม่สวยเลย
ระวังโดนแกล้งนะฮะระวัง
เอาซื้อเลย อ้าตังค์ไม่พอ
ให้เดี๋ยวผมให้ตังค์
ไม่เอา มามามาตรงนี้อีกมาตรงนี้อีก
ตรงนี้มีเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายจะเป็นบาร์ตรงนี้เป็นช็อปตรงนี้เป็นช็อป
อันนี้เป็น เอาเงินมาเปย์
เอาเงินมาใช้
<laughs>
ซึ่ง
อ๋ออันนี้จะเป็นพวกโซนขายของอย่างนี้เอง
ตรงกลางนั้น น่าจะน่าจะเสร็จแล้วนะครับน่าจะ
อ่าของใช้จำเป็นที่ไม่มีถ้าเกิดว่าเราไม่มีใช้อะไรเงี้ยเรามาซื้อตรงนี้ได้เนาะ
น่าจะน่าจะใช้หมดแล้วน่าจะน่าจะเสร็จแล้วแต่ก่อนยังไม่เสร็จตอนนี้เสร็จแล้ว
อืม
ของของขายของขายแต่ก่อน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 ถูกกว่า
นี่ไงมันมีอันนี้อยู่สิบหกอันสิบอ๋อขายพันหนึ่งเลยเหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ไว้แค่ย้อมสีขนแกะ กับย้อมสีเสื้อหนัง
อืม
แค่นั้นนะ
อ๋อนี่มีบล็อกพวกนี้อยู่นี่ไง หกสิบสี่บล็อกหนึ่งพัน
สลามสลามบอลขายอะไรฮะ
อ่าโอ้ยมี slime ball แต่เราไม่ต้องการแล้วอะ
ขายทาง ต้องการดิไปทำเชือกจับสัตว์
โอเค ปะปะปะไปดูอีกฝั่งหนึ่งปะอันนี้ของใช้จำเป็นสำหรับสร้างบ้านสร้างฟาร์ม
ตรงนี้มีการจับสัตว์ด้วยนะแต่อันยังไม่เปิด อันนั้นอันนั้นอันของไม่จำเป็นเออ
อ่าอันนั้นของมาขายก็คือให้ให้ของที่ว่า มาขายใช่ป่ะ ขายเอาตังค์เวลาเราทำฟาร์มอย่างเงี้ยเอาของมาขายเพื่อไปซื้อของพวกนั้นอะไรอย่างงี้ได้
บ้านผมโรยทองอะ
เออจ้ะ
ขุดทองไป
พี่ขุดทองเหรอพี่
ขุดทองไปผมมีฟาร์ม pigman นะฮะฟาร์ม
<laughs>
pigman
โอเคปะเราไปดูโซนสร้างบ้านนั่นเถอะ อันนี้ก็กดเมาส์
เดี๋ยวไปดูโซนบอสกันนะ
ไปดูโซนบอสสร้างบ้านเออไปดูบอสกันก็ได้ปะ
ถ้าถ้าเห็นสุถ้าเห็นบ้านของ พี่มินนี่อื้อหือ
แล้วก็ได้มาช่วยกูตีบอสหน่อย
โพผมเองนะครับโพมอสเองนะครับไม่ต้องตกใจ
บ้านยังสร้างไม่เสร็จเลยก็มาเล่น
พี่มิ้นเลือดมันเหลือสี่พันแล้วมาช่วย
แล้วแล้วคือแบบ
เลื่อนเหลือสี่พัน
โอ้มีหลายตัวเหรอ
หลายตัว
Oh my god fucking god
ไปวัดบอสก่อนก็ได้ครับไปวัดบอสก่อนก็ได้วัดบอสนะ
อย่าพูดหยาบ ไปไปมาดูบอสกัน มาเร็วเด็กๆ
เดี๋ยวโชว์ตีบอสโชว์ตีบอสโจโจะ
ว้า
แอดหายแอดมินหาย
เออแอดมินอย่างนี้แหละ เข้าไปเลย
ฮัลโหล
ถ้าเกิดขี้เกียจเข้าก็ทับวาร์ปบอส
มีบั๊กนิดนึง
ฮัลโหล
เข้าไป
it's me
เออ
พี่มิ้นอยู่ไหน
พูดหนีก็ได้ละ ข้างนี้นะอันนี้ไปดีบอส
เป็นบอสนะครับผม
บอสอีกบอส
โอเค เนี่ย
ตรงบอสจะบินไม่ได้
ก็โดดลงไปเราจะไม่สามารถบินได้ใช่ไหม
นะครับ
บอสเปิดไมค์
เสียงกล้องเมื่อกี้นี้
อะไร
บอสเปิดไมค์อะเมื่อกี้เสียงกล้องเออ อ๋อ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 เจ็บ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 
ปิดไหม ปิดไหมอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
บอสอึดมากนะฮะถ้าใช้ถ้าจะฟาร์ม
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
จริงๆก็จะ
โอเค
สายฟาร์มตัวจริง
เออ เหยียบตาย
แล้วบอสปีนบันไดได้ด้วยนะ
โอ้นี่มันอะไรเนี่ยที่นี่ไฟเยอะเหลือเกิน ร้อนแรง
แต่ก่อนแต่ก่อนมีเยอะกว่านี้ฮะ
เออ
นี่จะเป็น quest ของพวกโอ้ pig ซอมบี้อะไรอย่างนี้ โอ้ยอะไรเนี่ย
เข้าบอสดีกว่าบอสมันมี สี่ด้าน
อันนี้เป็นบอสสเกลซึ่งไม่เกิดเลย
เกิด
นี่ไง
กูเล่นเมื่อกี้กู
โอ้ย ใครยิงฉัน
ไหนยศ
ไหนยศเป็นถึง
เนี่ย
บอสไหนบอสไปเข้าบอสให้ดูบอส
มอสไหนมอสไปฆ่าบอสให้ดูสิมอส
ได้ได้บอสไหนบอสไหนบอกมาบอสไหนบอกมา
บอสซอมบี้ครับซอมบี้
บอสซอมบี้ฮะซอมบี้
อยู่ตรงไหนนั่นแหละนะ
อุ้ย
นี่เข้ามาเข้ามาดูและเรียนรู้
อันนี้จะเป็นพวกลูกสมุนนะ เข้ามาดูได้เรียนรู้ด้วย
ของโหดชนะทุกอย่างนะฮะบอกก่อน
บอสเลือดห้าพันเลยนะ
แต่มันจะได้ของดีนะฮะบอกแค่นี้
เอาของที่ไปแลกตรงนั้นนั่นแหละ
บอสครับอยากได้หัวใจบอสครับบอสอยากได้หัวใจบอส
อ่ะผมให้ของบอส
คือเอาไปทำอะไรได้ไอตัวนั้นอะเอาไปแลกของได้ปะ
ใช่แรกของบอสแล้วนะ
โอเคพอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมเราฆ่าบอสได้ เราวิธีออกเราก็ออกตรงนี้ใช่ไหมคลิก back ออก เข้าก็คลิกตรงนี้ โอเค
ลองไปฟาร์ม
เฮดช็อต
เนี่ย
บอสที่โหดที่สุดดิ
เฮดช็อต
เราเรามาฟาร์ม ฟาร์มเอาตังค์ตรงนี้ได้ เพราะว่าผีตัวหนึ่งเท่ากับบาทหนึ่งสองบาทอะไรเงี้ย
มีฟาร์มอีกอันหนึ่งครับ มันมีฟาร์มอีกอันหนึ่งหนักกว่าอันนี้เยอะฮะ
อ่าฮะ
ไปดูไหมฮะ
อ่าโบทโบททำอะไรโบท อ่าว้าย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เนี่ย
ช่วยฟาร์มหน่อยดิ
มอดเขาขี้โกง
<laughs> จะตายแล้วเออ
ไหนไหนอ่ะเอาแอปเปิลทองเอ็นชาร์จไป
ซอมบี้พิกแมน
อ๋อนะเขาไปฆ่าบอสซอมบี้พิกแมนเนาะ โห
ไหนมอสไหนมอสไปฆ่า
ไหนมอสไหนมอสไปฆ่าบอสซอมบี้พิกแมนได้เยอะเลย
แมน
มามาเดี๋ยวเคมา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 
โอ้โห เก็บเก็บเก็บ
โอ้โหถึงกับค้างทำอะไรเนี่ย
เน่าในเลยอะเซิร์ฟ
เติบเน่าเลยบอสทำ
ของบอสหายไปไหนหมดอึโอ้
โอเคก็จะมีบอสทั้งหมดสี่บอสใช่ไหมอุ้ยอุ้ยผีมาตี
สี่สี่สี่
มอสมอส
สี่มีบอสอะไรอีกตัวหนึ่งนะ
มีพิกแมนมีอ่ะเอาไป
มีสเกลมีซอมบี้
ไหน เฮ้ยขอดิ
อะไร
บอสไม่เก็บ
อะไรเนอะอะไร
เบสเหรอ เบสเบสเหรอ
เบนไม่เกิดเลย
มึงจะสปาเบสเบนไม่ค่อยเกิด
เบสไม่เกิดเลยอ่ะ
เบสไม่เกิดเลยนะ
แล้วก็ตียากด้วยเพราะมันบินนั่นแหละ
ยิงแรงไหมฮะ
โอ้ดูไฟดิเข้าไปเนี่ยร้อนตายเลยเนี่ย
แรง
แล้วพวกเรามีนะ
กินแอปเปิลทองดิอ่ะอ่ะแจกแจก
แจกแจก
แอปเปิลทองเอ็นชาร์จ
อ๋อ
พี่แคทให้
โอ๊ยโอ๊ยติดไฟ ยำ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 
ตีกดมันเข้ามุมก็ได้นะฮะไอเบสเนี่ย
อือ ไหนเบสไม่เห็นเกิดเลย
โหพี่สุดยอด
ก็สรุปคือบอสแต่ละบอสก็
ขอได้ไหม
ตีตีเบสตีเบสเสียอย่างเดียวก็คืออาจมัน
จะมีเลือดอยู่
drop ไม่ค่อย drop เบสเบสบาทนะเพราะมันไม่ซื้อนะ
อ๋อ
โอ้ก็มาตีเฉยเลย
แล้ว
ก็ไปดูกันอื่นดีกว่าฮะ
เนี่ยขนาดลูกสมุนมันยังไม่มีเลย
ฟาร์มต่อละ
เนอะ
หนึ่งหนึ่งมาพี่หนึ่งหนึ่ง
บั๊กเกิดค่ะ
หนึ่งมา
อะไรฮะ
นี่นี่มามา
โอเค งั้นเดี๋ยวไปดู
พี่โบ๊ท
นั้นอีกรอบ
ขอบคุณมากพี่
ไม่เป็นไร
ได้จากได้จากไอ้มดเหมือนกัน
ได้จ้ะได้จ้ะไอ้มดเหมือนกัน
เอาเราเขียนผิดเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเป็นทอยชาร์จแล้วพี่แคทให้มา ใจดีมากฮะ
สภาว
ซื้อไปละ
ฮัลโหล
โอเค hello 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 โอเค ไป เรากลับบ้านไปดู
บ้านเรา
บ้านเรากันเถอะเออ โอเค เรามาเล่นมาประมาณเกือบอาทิตย์เนาะ เล่นก่อนเซิร์ฟจะเปิดด้วยซ้ำ
ไม่เซิร์ฟมันเปิดนานแล้วนะเซิร์ฟมันรี
ใช่ มา คือเซิร์ฟที่จริงเปิดเป็นแนว พวกมินิเกมเหมือนกันนะตอนแรกแต่ว่า
เบอร์มาแหลก
เพราะแอดทำ lag ค่ะ ทำเดียว แอดเอ็งลงเล่นเล่นแบบน่าตบมาก ไอมอสปิดฝนดิ
มันมึง
โอเค นี่ตรงนี้ก็เป็นมิ้นท์กับน้องทำเนาะสองคน นี่อันนี้น้องโบ๊ททำเป็นนี่ แล้วก็บ้านโรงนาตรงนี้มิ้นท์ทำแล้วก็ฟาร์มนี้ก็ไปลากมา แล้วก็ขอส่วนหนึ่งด้วย ขอกระต่าย เพราะว่าเราลากกระต่ายมาแล้วตกตายนะคะ ขอหมูเพราะว่าหมูแม่งบักตายตรงนู้นนะคะ
ขอประตูขอขอกระต่ายขอขอขอกระต่ายตัวหนึ่งดิ
เอาดิ
กระตุยไม่ใช่เหรอพี่
เอาไป กระตุยเออใช่ต้องเรียกว่ากระตุยเพราะแอดมินบอกว่ากระตุย
ได้ละ เอายิงเลยนะ
ใช่ใช่
นี่จะฆ่ากระต่ายฉันเหรอ ติเตะออกจากโพ
อ้าวผมไม่ได้ตีผมไม่ได้ตี
บ่เกี่ยว
ไอ้นี่ตี
ไล่ตีไล่ตี
ใครตีไอ้มอส
ว่าอะไร
มอสอะไรตี
ผมตีอะไรผมผิดอะไร
โอเค แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านมดนะคะ
ไม่ กล้านะพี่
มดมดที่กระจักกระจอกมาก
แล้วไงฮะแล้วไงผมไม่เน้น
อันนี้บ้านหลังนี้สร้างไม่เสร็จที คือแบบ ไม่รู้จะสร้างยังไงต่อข้างบนเนี่ย
โอ้
กะว่าจะสร้างให้มันเป็นโดมขึ้นไปอะแต่ว่าเออไม่ทำละ
ที่แรกมีบ้านบ้าน
เลยสร้างเป็นแบบเนี้ย
ที่แรกมีบ้านสีลุงด้วยนะถ้าไม่ทุบออกนี่รำคาญตา
ก็โซนใครมาเจอบ้านมินก็จะสร้างใกล้ๆก็ได้เนาะพี่ไม่ว่าแต่อย่าเกรียนก็พอ ถ้าเกรียนนะ
จะเหลือแล้วฮะสร้างบ้านมีเหมือนสร้างบ้านข้างมอสอะ
โอ้ย staff ด้วยค่ะ staff ก็อยู่นั่นค่ะ staff โดน
ตาอยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกับมอสนะฮะน่าสนใจ
staff โดน
แล้วก็มีกับดักด้วยนะระวัง
staff โดนแอดแกนตลอดอะ staff เนี่ยคือซึ่งเป็นเพื่อนมินเองชื่อว่าอ้า
พี่มิ้น ลาก่อน
<laughs>
เลวมาก
ทีทีไปดูบ้านแอดมิน
พวกแกมันเลวมาก
เอ๊ะพี่ลองลงไปดู
ทีทีไปดูบ้านแอดมินนี่คือบ้านแอดมินนะฮะ
ไหนไหนไหนพี่ยังไม่เคยเจอเลย
ผมรู้ <laughs> ผมรู้
วี เอ ไอ้มดมันชื่ออะไรวะ
เมื่อมาหาผมแอดปิดทีพีไว้
รับ ที พี สิ
นี่มีขายคนอ่ะ
มันชื่ออะไรวะไอ้มดเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวนี้ ของผมแอปปิดทีพีของผมไว้ไม่ใครทีพีมาหาผมได้
ได้จะให้แอดแบนเลย
คิด ดอกหาเพชร
โอ้โห ไม่ทีพีไปหามันก็ได้ ไอ้มดเร็ว โอเคก็ ไว้ไว้ที่นี้ก่อน วันนี้ก็จะมีกิจกรรมด้วยใช่ไหมเดี๋ยวค่อยถ่ายกิจกรรมลงอีกทีนึงเนาะ
มีแต่แต่แอดไม่อยู่คงอาจจะไม่ได้จัด
แต่ว่า เออว่ะ ต้องรอให้เซิร์ฟมีคนถึงยี่สิบคนถึงจะเปิดเนาะ
เปิดอะไรเยอะ
อ่าฮะ
แอดเรื่องมากแอดเรื่องมากจังเลย
โอ้ยบรรยากาศสวยมาก
เนี่ยโดยเฉพาะพี่เนี่ย
ก็วันนี้เออ pickaxe pickaxe นี่พี่ทำเองสวยอะ
ชอบมากเลยพี่
มึงมาดูมึงมาดูกูฟาร์ม
แต่เป็นไปได้เปลี่ยนได้ตรงบล็อกตรงกลางเนี่ยมันจะสวยกว่าเดิมนะ
หืม หูท้องฟ้าอย่างสวยอะ โอเค อันนี้เป็นประตูที่ warp ไม่ได้เนาะ เซ็งมาก แต่ว่ามี pig ซอมบี้เกิดอยู่
ทำทำ ทำทำไมผมยังไม่รู้
เออ เออทำให้สวยๆไง อ่า ไหนโบทดูอะไร โบทดูอะไร
มึงลองมา
มีงอนเนี่ย โอเค ก็มีไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ไว้น้องเข้ามาเล่นกันน้องก็จะ
ผมขอโดที่ขุดได้ไหมฮะ
เจอทำนั้นอะ เออเรื่องที่ขุดตรงไหนวะ ที่ขุดอะไร ก็ใครมาเจอเจอมิ้นหรือว่าใครดูคลิปนี้ก็มาเจอแล้วก็อยากเจอมิ้นก็บางทีถ้าออนอยู่ก็ทักทายกันได้เนาะอ่ะ
แต่เจอที่มิ้นเลยฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะก็
ฆ่าได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวจะเอา ไอ พี ไว้ใต้ description เนาะ เอาไว้มาเล่นด้วยกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะมีอะไรอีกหน่อยนึง เดี๋ยวแอดมันก็จะอัปเดตเอง ก็มาถามมินได้
โอ้โห
โอเค มามาจบคลิปกันหน่อยเร็ว เด็กๆ มารวมกันหน่อยจบกันหน่อยอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่บนนี่ อยู่บนนี่ มามามา ถอดเกราะออกเดี๋ยวนี้นะ ไอพวกขี้โกงทั้งหลาย
เอ้ยผมก็ผมก็ฟรีฮะผมไม่ได้เติมฮะ
ผมขอเติมฮะ
เกาะเติม เออเหมาะ
ผมกอแก้วพิสดารครับ
เกาะแก้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
บทว่าอะไรนะ
กอแก้วพิสดาร
เกาะแก้วพิสดาร
เออ
เดี๋ยวพี่เกาะแข้งเกาะขาก็ได้ โอเค
ว่า
มาเป็นมุกที่แปลกมาก โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน ไว้ไม่มีอะไรอัปเดตมาใหม่เราจะมาเล่นต่อเนาะ มาเล่นให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปปิดตรงนู้นเนี่ยปิดตรงนู้นจ้ะไปปิดไปปิดตรงนี้จ้ะไปปิดตรงนี้ปิดตรงนี้
ก็ดูได้แล้วเนี่ย เจอ มีเนี่ย หืม
ปิดตรงนี้
ไม่ไป บ้านกากๆไม่ไป
ไม่ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้นี่ตรงภูเขาเนี่ย
นี่ปิดตรงนี้สวยแล้วนี่ pickaxe เนี่ย โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
นี่ตรงนี้สวยกว่า
บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเด็กๆ
ว้าว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าลืม dislike ด้วยนะครับ
อย่าลืม dislike ด้วยนะขอบคุณค่ะ
กดไลค์สิ